ไฟไฟเลี้ยวนี่เราต้อง
คนละข้าง ดูมาจากอะไรนะดูมาจากคลิปอะไรนะ
คลิปใน YouTube ครับ
YouTube เหรอ
ครับ
YouTube ของใครชื่ออะไร
ไม่รู้จำไม่ได้เดี๋ยวผมดูกัน
โตก็ได้ เซฟไว้หรือ
อ๋อมีเซฟด้วย
ไม่กดติดตามอยู่ครับ
อ๋อเออต้องกดติดตาม
<laughs> ไม่ผมกดติดตามอยู่ไง
เออต้องกดติดตามเพราะว่าจะได้เจอรถไงถ้าไม่ชอบ
เนี่ยใช่ใช่ใช่นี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 ่
โอ้ยรถผ่อนสองพันเก้าไหนของใคร เอาไปไหนแล้วของเข้าโฆษณา
เอาโฆษณา
เข้าโฆษณา
อืม
อ๋อดูจาก YouTube
ใช่
อ๋อ
ผมเลยตามมาเนี่ย
เออกดติดตาม มันเสียงผม
ก็พี่นั่นแหละเป็นคนถ่ายคลิปอ่ะ
ไอเนี่ยผมมันเสียงผมแต่ว่าไอคนโพสต์อ่ะมันคือใคร
<laughs>
จะดูว่า เซลล์คนไหน เซลล์คนไหน นี่ตัวหนังสือใครเนี่ยเซลล์ใครตามนะครับ ลดคอมทันที เขาได้ค่าคอมไงคนโพสต์อ่ะ
อ๋อ
เออก็เลย เดี๋ยวจะหักค่าคอมไม่ส่งงานก่อนลูกค้าเข้า
<laughs>
แสดงว่าไม่ใส่ใจลูกค้า ต้องลงโทษ สถานหนักโดยหักตังค์
อืม
ก็ไม่แพงผ่อนสองพันกว่าบาท
เออ ผมกดติดตามยังไงผมก็เลยดูเห็นคลิป
เออใช้ได้
<laughs> อยู่ข้างล่างอะติดตามอยู่ข้างล่าง อ่ะโอ้
เออโกกิจเหรอโกกิจนี่หว่า อ๋อโอเค
อีกปีเนี่ย
ครับ
แอร์เย็นไหมแอร์เย็นไหม แอร์เย็นเอ่อไฟเลี้ยวมันจะคนละข้างกับรถญี่ปุ่น
อ๋อ มันอยู่ข้างนู้นใช่ไหมครับ
คนละข้างเออมันรถยุโรปไงใช่มันจะอยู่ซ้าย
เออผมก็ถึงว่าผมกดข้างนี้
โอ้ยใช้วันสองวันเดี๋ยวก็ชิน
<laughs>
วันสองวันเดี๋ยวก็ชิน
ยังไม่ชินเท่าไหร่อยู่บ้านมันเป็นเกียร์
อ๋อนี่มันมันของยุโรปครับเนาะ
โอ้ยนี่เอาไปนะสิบล้อชนก็ไม่ตาย
ธรรมดา โอ้ย
เหล็กหนามากใช่ปะล่ะ บอร์ดเหล็กหนา เหล็กหนาแน่นอน เตรียมเอกสารให้หน่อย แล้วก็วิ่งมาพรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็หยุดพรุ่งนี้หยุดป่ะ
คือ พรุ่งนี้ผมได้หยุด
มีหยุดเหรอ
มีงาน
เราจะมีเวลาอยู่
ผมผมต้องไปเอา statement ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่เอา
หนึ่ง statement
statement ให้หน่อย
สองแล้วก็ใบสลิป
ใช่
ย้อนหลังสองเดือน
ใช่ สลิปย้อนหลังสองเดือน
จองเท่าไหร่คะเนี่ย
อะไรนะฮะ
จองเท่าไหร่คะ
ต้องจองไหมครับ
จองจองไหม ไม่เป็นไรเปลี่ยนคันจาก เชฟมาเป็นคันนี้ไม่ต้องจองหรอก ไม่ต้องจองแต่รีบไปหน่อย
ครับ
หรือว่าจะจองเมื่อไหร่จองพันหนึ่งก็ล็อกไว้ให้เลย
จองไหม
ทะเบียนสวยอยู่
ทะเบียนสวยทะเบียนสวย
ซื้อ
จองแล้วนะครับ
จอง
พิชิตพี่พิชิตชัยใช่ไหม
ไม่คิดใช่
พิชิตชัยครับ
เซ็น
จะจะมาวันไหนอ่ะประมาณวันไหน
เดี๋ยวผมเอาเอกสารมาให้พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้นะเย็นนะพรุ่งนี้เย็นเย็นนะ
ได้
ยืนหน้ารถให้หน่อย
ใจร้อนใจร้อน
โอเค จะได้รถกลับบ้านไงปีใหม่ใช่ป่ะ
ครับใช่
โอ้ยผ่อนสองพันเก้า ปีใหม่ได้รับรถ เดี๋ยวส่งไฟแนนซ์ถ่ายส่งไฟแนนซ์ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ